เอาละครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน น่าจะสงสัยว่าผมหายไปไหน หลังจากอัดคลิป GTA แล้วก็หายไปเลย คือผมได้เกิดอุบัติเหตุมานะครับทุกคน อันนี้ผมก็ซ่อมเรียบร้อยแล้ว สีก็จะดูใหม่ๆหน่อย เห็นไหม อันนี้จุดยึดนี่ฉีกเลยนะ ก็คือเนี่ย มันก็จะมีรอยนิดหน่อยที่ผมยังไม่ได้ทำเก็บ ส่วนหม้อน้ำก็แตกเลย นี่ผมชนเข้ากับตรงนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะเล่าเรื่องให้ฟังนะทุกคน แบบมันเป็นมายังไง แล้วก็ให้ดูสภาพก่อน แล้วนี่ขาผมนะเย็บมาเจ็ดเข็มนะทุกคน ตอนนี้รถผมก็เก็บสภาพไปประมาณ จากที่พังมาก็เก็บไปประมาณ 75 แล้วนะ ยังเหลือประกับ ยังเหลือประกับอยู่ อันนี้ปลอกในขาดนะ มันเหลือนิดนึง ปลอกในขาด แล้วก็ปั๊มเบรกผมก็เปลี่ยนแล้ว อันนี้ Racing Boy แท้นะ ไม่รู้จะใส่ปลอมทำไม Racing Boy แท้ เดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ฟังนะว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็มาใส่ท่อเดิมแล้วนะ ท่อแต่งผมขายไปแล้ว ผมขายท่อเอามาทำหม้อน้ำ ส่วนทะเบียนก็มันหลุดอยู่แล้ว มันหลุดไปวันหนึ่ง ส่วนรถยังใช้งานได้ปกติ เอา อายเขาลูก อ้าว ไอ้เชี่ย อายเขาลูก น้ำมันมันจะหมดแล้วนะทุกคน